สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Meal Prep Thai นะครับผมวันนี้มีเมนูปลาดอลลี่มาฝากนะครับปลาดอลลี่ผัดเห็ดหอมนะแล้วก็กับพริกแห้งด้วยนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับทำอาหารเพื่อสุขภาพง่ายๆกันนะครับวันนี้ก็วิธีการก็ไม่ยากเลยตั้งกระทะนะครับผมแล้วก็สเปรย์น้ำมันลงไปนะแล้วก็ เอาเห็ดหอมนะแล้วก็หอมใหญ่แล้วก็พริกเนี่ยมาผัดด้วยกันก่อนนะครับผมวันนี้ผมใส่ไปตั้งแต่กระทะยังไม่ร้อนเลยนะแต่อันนี้ติดไฟแล้วนะผมก็ผัดผัดจนทุกอย่างใสแบบนี้นะครับ ก็เห็ดหอมเราใช้แบบแห้งเนาะแล้ววันนี้เราใช้พริกแห้งวันนี้ของมันมีน้อยนิดนึงนะผมยังไม่ได้ไป ช้อปปิ้งมากลัวโควิดนะครับผมเนี่ยแช่แบบเนี้ยแล้วก็ไปซอยก่อน ที่จะมาผัดนะครับถามว่าพริกทำไมต้องแช่น้ำก่อนนะบางทีผัดที่เราใส่ไปผัดก่อนแบบเนี้ยถ้าเกิดไม่ไม่แช่มันจะไหม้เร็วนะครับผมอันนี้ แช่น้ำซะก่อนนะ พอเริ่มใสเริ่มมีกลิ่นหอมของเห็ดหอมกับพริกขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับผมแล้วก็ใส่ปลาดอลลี่ลงไปนี่นะครับผม ง่ายๆเลยปลาดอลลี่ก็ชิ้นใหญ่เลยอันนี้นะครับเราซื้อแบบหั่นสำเร็จมาแล้วเรียบร้อยเลยนะพร้อมปรุงนะครับอันนี้ได้มาจากแมคโครนะมันจะเป็นแพ็คเล็กๆแยกแบบนี้อยู่ในถุงใหญ่หนึ่งถุงมีประมาณห้าแพ็ค นะใช้งานง่ายนะครับผมก่อน เอามาปรุงก็เอาลงช่องธรรมดาก่อนนะ ให้มัน คลายตัวก่อนไม่แข็งนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครไม่ได้เตรียมการไว้ก่อนก็เอาไปแช่น้ำแช่ทั้งถุงนั่นแหละนะครับผมนะเสร็จแล้ว นะแล้วก็มาผัดๆแบบนี้ปรุงรสซีอิ๊วขาวนี่ นะครับผมแล้วก็เติมน้ำนิดนึงเนาะอันนี้มันค่อนข้างแห้ง นะครับ มัวคุยกับเพื่อน <laughs> เกือบไหม้เลยนะครับผมกลับมาดีนะยังอยู่ดีนะครับผมโอ้ปลาเด้งดีจังเลยนะครับ อ่ะแล้วก็ สุดท้ายใส่เป็นซอสหอยนางรมนะครับผมแล้วก็ผักเพิ่มสีหน่อยนะครับวันนี้ผักเรามีน้อยอย่างที่บอกยังไม่ได้ไปซื้อของเนาะแล้วก็เติมน้ำก่อนผัดนิดนึงวันนี้ใช้แครอทซอยนะครับจะเพิ่มสีเขียวก็ได้ต้นหอมหรือว่าพริกก็ได้นะ เสร็จแล้วง่ายๆแบบนี้นะครับพร้อมรับประทานเลยกำลังเด้งเลยอ่าทานง่ายได้สุขภาพด้วยแคลอรี่ต่ำด้วยนะครับเมนูที่เป็นปลาดอลลี่นี่ง่ายๆแบบนี้ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับผมอยากได้เมนูอะไรอยากให้คอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมเราจะได้ ช่วยกัน <laughs> ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ